โอเค ทบทวนจากครั้งที่แล้วก่อนเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเริ่มหาอนุพันธ์ ซึ่งความหมายจริงๆของมันเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรามีกราฟของฟังก์ชันนั้นแล้วเราสามารถหาความชันของเส้นสัมผัสณจุดนั้นได้เนาะ แต่คราวนี้สิ่งที่เราอยากรู้จริงๆคือโอเค ถ้าเกิดเรามีตัวฟังก์ชันมาแล้ว เราสามารถหาค่าได้ไหมนะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเนาะว่าเราหาฟังก์ชัน หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่มันบวกกันลบกันคูณกันหารกันได้ ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าอนุพันธ์ของส่วนย่อยๆน่ะคืออะไร โดยที่ส่วนหนึ่งที่เราทำเนาะก็คืออนุพันธ์ของพหุนามนะครับ โดยครั้งที่แล้วเนาะจากครั้งที่แล้วก่อน ครั้งที่แล้วเราสรุปได้ว่าอะไรนะ diff ของ x กำลัง n เทียบ x เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มได้เป็นอะไรครับ n x ยกกำลัง n ลบหนึ่งเนาะอันนี้คือสูตรที่เราควรจะใช้นะครับ โอเค อันนี้คือ n ไม่เท่ากับn เป็นจำนวนใดๆก็ได้นะที่จริงอ่ะคราวนี้ ประเภทของฟังก์ชันถัดมาที่เราควรจะรู้แล้วเราเจอบ่อยๆเนาะคือฟังก์ชันตรีโกณมิติ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเรื่องเรขาคณิตเนาะ อันดับแรกก่อน ผมอยากจะทบทวนก่อน เพราะเราอยากจะรู้ว่าอนุพันธ์ของ f(x) ที่มันถูกนิยามว่า sin x เนี่ยคืออะไรเนาะ นิยามของ sin x คืออะไรครับ sin x นี่เกี่ยวกับรูปอะไรเอ่ย คิดถึง sin cos tan คิดถึงรูปร่างอะไรในเรขาคณิต สามเหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้นะ ได้สองแบบนะครับ เดี๋ยวขอทบทวนเนาะเรขา ทบทวนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีสามเหลี่ยม ถ้าเป็นตรีโกณเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องเป็นสามเหลี่ยมอะไรนะครับ สามเหลี่ยมมุมอะไร มุมฉากเนาะ ถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม มุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะครับ มีแบบนี้ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีมุมที่ชื่อว่ามุมเตต้าเนี่ย เราสามารถนิยามอัตราส่วนหนึ่งได้ที่จริงอัตราส่วนหลายอันเลยเนาะ อัตราส่วนพวกนี้เรียกว่าอัตราส่วนตรีโกณมิติ อัตราส่วนแรกคืออัตราส่วนที่เรียกว่าไซน์ใช่ไหม ไซน์เนี่ยมันจะมากับมุมนะครับ เตต้าเนาะ ซึ่งไซน์เตต้าเท่ากับ ข้ามฉากเนาะ ก็ต้องเป็นข้ามของ เตต้าถูกไหม ส่วนด้วยฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะ ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าผมบอกว่าตรงนี้ เป็น x ตรงนี้เป็น y ตรงนี้เป็น z ไซน์ เตต้าต้องเท่ากับ นี่จริงผมขอให้เป็น r ดีกว่า x y แล้วก็ r นะ ด้านตรงข้ามเป็นอะไรครับ r เนาะ ข้างล่างเป็น x ใช่ไหม ถ้าโคไซน์เตต้าล่ะครับ อัตราส่วนอะไรเอ่ย ชิดของมุมเนาะหารด้วยฉากนะครับ ก็คือด้านชิดของมุมเตต้า ในที่นี้มีความยาวเท่าไหร่ เฮ้ย ผมทำถูกไหมเนี่ย ผมทำผิดเนาะ โทษนะ ข้ามของเตต้าคืออะไรนะครับ y โอ้ไม่มีใครทักผมเลยเมื่อกี้ ส่วนฉากคืออะไร r เนาะ อ้าวอันนี้ก็หายไปด้วยนะแป๊บนึง y ส่วน r นะครับ โคไซน์เตต้าล่ะ x ส่วน r นะครับ และอัตราส่วนสุดท้ายคือ tan ของเตต้าที่ถูกนิยามว่าไซน์หารโคไซน์ถูกไหม ไซน์หาร cos ได้ tan นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะเหลือเป็นข้ามเตต้าส่วนด้วยชิดเตต้าเนาะ ข้ามเตต้าเป็นอะไรครับ y ชิดเป็น x เนาะ ดังนั้นเรามี3ปริมาณนี้ อันนี้มองจากมุมฉาก หรืออีกแง่หนึ่งเนาะ ถ้าเกิดเรามองจากวงกลม เรามองได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นกรณีเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราจะดูนะ คือเรามีวงกลม1หน่วยนะครับ วงกลม1หน่วย จุดศูนย์กลางที่0นะ ศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ แปลว่าเราดูในระนาบ2มิติเนาะ แล้วมันมีแกน x กับแกน y นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ผมวาดตรงไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ วงกลมมีจุดศูนย์กลาง1หน่วย เรามีจุดศูนย์มีรัศมี1หน่วย แล้วก็มีจุดศูนย์กลางที่ศูนย์ศูนย์ เราจะสามารถมองสามเหลี่ยมในนี้ได้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นมุมเนี่ยมันจะเกิดจากมุมที่เส้นทำกับแกน x บวก อันนี้แกน y นี่แกน x เนาะ แกน x บวกเนี่ยคือแกนนี้ ใช่ไหมครับ เราก็เลยจะมองมุมเงยขึ้นมานิดนึงเนาะ อันนี้ทบทวนให้นะครับ เป็นมุมเนี้ย เส้นเนี้ยมันจะทำมุม เราจะวัดแบบนี้ วัดทวนเข็มนาฬิกา จากด้านแกนบวก x มันจะได้ขนาดมุมเตต้า ซึ่งแน่นอนแหละ เรากำลังอยู่ในระนาบ x y เนาะ แสดงว่าจุดปลายของเส้นเนี่ย จุดเริ่มต้นของเส้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้น จุดเริ่มต้นของเส้น มันคือศูนย์ศูนย์ถูกไหม ศูนย์ศูนย์ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ จุดปลาย อันนี้เป็น X y เนาะยังไม่รู้ว่ามันคือจุดอะไรใช่ไหมแต่ว่ามันต้องเกี่ยวกับเตต้าสักอย่าง ถ้าผมเขียนว่า x y เนี่ยแสดงว่าในแนวแกน x เราตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น x เนาะเราก็ตรงนี้นะครับ เป็น y ตรงนี้เป็นมุมฉากเนาะลากลงมานะครับ เราเป็นวงกลมหนึ่งหน่วย แสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเราเนี่ยคือรัศมีใช่ปะที่มีความยาว ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ครับ เส้นนี้เส้นสีม่วง ถ้าเป็นวงกลมหนึ่งหน่วย ก็มันรัศมีเนาะก็คือหนึ่งหน่วยเนาะในกรณีนี้ r คือหนึ่งถ้ามันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย เราจะสามารถอ่านได้ดังนี้นะครับไซน์ของเตต้าเท่ากับ ข้ามฉากเนาะข้ามคือ x ใช่ไหมครับ ที่จริงมองเป็นวงกลม ขออภัยนะถ้าเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยมันจะได้ค่าเลยนะ อยากรู้ค่าอะไรมันจะได้เลย ถ้าเป็นวงกลม r หน่วยก็เป็นตรงนี้เป็น r เนาะมันจะเป็น x ส่วน r นะครับแต่ r เป็นหนึ่งเนาะที่นี้เป็น x นะครับ โคไซน์เตต้าเท่ากับ y ส่วน r แต่นี้ r เป็นหนึ่งเนาะในที่นี้นะครับ r เท่ากับหนึ่งนี้เป็น y แทนเตต้าเนาะเท่ากับ y ส่วน x นะครับ อันนี้ก็มีสองมุมมองเนี่ยครับตรีโกณมิตินะครับ แต่คราวนี้ผมอยากให้เราลองคิดถึงมุมมองนี้นิดนึงนะมุมมองนี้จะมองง่ายกว่า คือถ้าสมมุติว่าผมอ่ะเอ๊ะผมทำถูกไหมไม่ถูกอีกแล้ว ไม่มีใครเตือนผมเลยไซน์เตต้าไซน์เตต้าอะไรตรงข้าม ข้ามคือด้านนี้ถูกไหม ข้ามคือ y ใช่ไหมครับ โคไซน์เป็น x เนาะใช่ไหม โทษนะครับไซน์คือข้ามฉากเนาะข้าม คือความยาว y ฉากความยาวหนึ่งก็คือ r เนาะอันนี้เป็น y นะครับ โคไซน์ล่ะ โคไซน์คือชิดฉากเนาะ x ส่วน r ก็คือ x ส่วนหนึ่งเนาะเป็น x โทษทีโทษที ผมกำลังอยู่ในใจว่าเราจะเอาโคไซน์ขึ้นก่อน เพราะเห็น x มาก่อนเนาะแต่นี้ถูกแล้วนะครับ เตือนผมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าผมเขียนอะไรผิดนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราชินกันอยู่แล้วนะครับ หมายถึงเราตรีโกณเนี่ยพอเคยเห็นมาบ้างเนาะคราวนี้ในวิชานี้ผมอยากให้เราลองคิดถึงประมาณนี้มากกว่า คือถ้าเป็นในเลขาคณิตเนี่ยผมจะให้เราคิดถึงแง่มุมนี้ แต่ถ้าในวิชาแคลคูลัสมุมมองนี้จะมีประโยชน์กว่านิดนึง เพราะว่ามันดูค่าง่าย คือเวลาเราใช้เนี่ย เราอยากจะดูการเปลี่ยนแปลงเนาะ sin x หรือ sin ของ theta เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนมันก็คือจะดูที่มุม theta ดังนั้นเวลา theta เปลี่ยนก็คือแค่เปลี่ยนจุดบนวงกลมหนึ่งหน่วยถูกไหมครับ ใช่ไหมการหา sin ของค่ามุม หรือ cosine ของค่ามุมเนี่ยก็แค่ดูจุดบนวงกลมหนึ่งหน่วยว่าเป็นอย่างไรเนาะ sin กับ cosine รับค่ามุมเข้ามา แล้วให้จำนวนจริงออกไปถูกไหม อ่ะโอเคแล้วนะ คราวนี้เราจะมาดูว่า diff sin เนี่ย sin มันเป็นฟังก์ชันใช่ไหมครับ พอ sin มันเป็นฟังก์ชันเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะ ลองดูกราฟเนาะแล้วเราลองจินตนาการถึงวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ เรามีวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะ มีวงกลมหนึ่งหน่วย ถ้าผมจะอ่านค่าไซน์ของศูนย์ผมจะต้องอยู่ตรงไหนเอ่ยในวงกลมนี้ ศูนย์องศาอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ตรงนี้ใช่ปะ เพราะมันไม่ทำมุมอะไรเลยเนาะ คือมันจะต้องดูทำมุมกับแกน x ที่เป็นบวก ถ้า ผมแบบเป็นมุมศูนย์องศา แสดงว่ามันคือแกนนั้นแหละ แกน x ที่เป็นบวก ผมก็ต้องอยู่จุดนี้เนาะ จุดนี้มีค่าพิกัดเป็นเท่าไหร่ครับ ค่า x เป็นเท่าไหร่ 1 y เป็น 0 ค่า sin ดูได้จากค่า x หรือค่า y นะเมื่อกี้ ค่า y เนาะ ค่า sin นะครับ เราอ่านได้จากค่า y เนาะ ดังนั้น ค่า y เป็น0 sin 0ได้0พายส่วน2นี่กี่องศานะ พายคือกี่องศาครับ180พายส่วน2คือ90เนาะ90องศาจุดผมควรจะอยู่ไหนเนี่ย เราเห็นได้เลยเนาะว่าถ้าเกิดผมเตต้าเป็น0ผมคือเส้นนี้ แต่ถ้าสมมติผมเพิ่มเตต้าเนี่ย เส้นสีม่วงมันค่อยๆเลื่อนถูกปะ ใช่ไหมเส้นสีม่วงมันจะค่อยๆเลื่อน ดังนั้นค่าไซน์เพิ่มขึ้นหรือลดลง ไซน์คือค่าแนวตั้งถูกปะ ตอนแรกมันอยู่ที่0ใช่ไหมครับค่าแนวตั้ง พอผมเพิ่มขนาดมุมค่าไซน์ที่เป็นค่าแนวตั้งเพิ่มหรือลดลง เพิ่มขึ้นเนาะสามเหลี่ยมสูงขึ้นมันคือความสูงของสามเหลี่ยม แต่พอผมไปถึง90องศาความสูงอยู่ที่1ถูกไหม แต่พอผมเลยมาแล้วเนี่ยกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านเนี่ยมุมถ้ามันเกิน90องศาสามเหลี่ยมเป็นยังไงเมื่อเพิ่มมุม เตี้ยลงหรือสูงขึ้น เตี้ยลงเนาะคือผมกำลังดูสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมสามเหลี่ยมที่เกิดจากจุดยอด จุดศูนย์กลางแล้วก็จุดศูนย์หนึ่งนะครับโอเคนะ ดังนั้นสามเหลี่ยมมันจะเริ่มเตี้ยลงนะอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเตี้ยลงเนาะเมื่อกี้ตอนแรกสามเหลี่ยมมันสูงกว่าเนาะ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นได้ว่ากราฟมันน่าจะเป็นแบบสีฟ้านั่นแหละ คือตอนแรกสามเหลี่ยมไม่สูงเลย สามเหลี่ยมมันสูงสุด แล้วมันค่อยๆเพิ่มแบบช้าๆนิดนึงเนาะ แล้วมันสูงสุดเมื่อองศาเป็น90ก็คือเมื่อมันเป็นเส้นนั้นเลย แล้วมันค่อยๆผ่านจุดนี้มาความสูงของสามเหลี่ยมก็ลดลงเรื่อยๆ จนมาศูนย์ เรานับความสูงแบบมีสัญลักษณ์ด้วยเนาะ ถ้าแบบมันอยู่ข้างล่างเราก็จะให้ติดลบนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันมาอยู่ตรงนี้เนาะใช่ไหมค่าไซน์เป็นลบ กลับมาที่-1จนกลับไปที่ศูนย์แล้วมันก็กลับไปเหมือนเดิมอีกรอบเนาะ ฟังก์ชันแบบนี้มันมีการเวียนซ้ำของมันใช่ไหมมีพฤติกรรมที่เหมือนกันหลังจากผ่านไปแล้วจุดหนึ่ง ฟังก์ชันแบบนี้เรียกว่าฟังก์ชันที่มีคาบใช่ไหมเป็น periodic function นะครับ periodic เนาะ sin เป็น periodic function นะครับ ฟังก์ชันนี้มีคาบนะ period แปลว่าคาบ ดังนั้นคาบเนี่ยของมันก็คือ2พายหลังจากวนกลม วนวงกลมครบหนึ่งรอบนะมันกลับมาแล้ว แต่คราวนี้สิ่งที่เราสนใจจริงๆเนาะคือเรารู้แล้วว่าค่าไซน์เนี่ยมันคือกราฟสีฟ้า มันคือกราฟโค้งๆเนี่ยเนาะ เขาก็เลยพยายามหาเส้นสัมผัส เขาบอกว่าเส้นสัมผัสตรงเนี้ยหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเส้นสัมผัสคือเส้นที่แตะกราฟนั้นเท่านั้นที่หนึ่งจุด หน้าตรงนี้หน้าเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้เขาก็เลยลองมาพลอตดูซิว่าเส้นสัมผัสมันเป็นอย่างไร เขาบอกว่าเส้นสัมผัสมันได้กราฟนี้ กราฟนี้ก็เป็นกราฟที่ดูเหมือนจะมีคาบใช่ป่ะ เพราะว่าเส้นสัมผัส คือฟังก์ชันนี้มีคาบ diff มันก็เลยมีคาบเนาะ ลักษณะมันก็เลยเหมือนมีคาบ คราวนี้ เดาได้ไหมเอ่ยว่าฟังก์ชันสีชมพูข้างล่างเนี่ย คือฟังก์ชันอะไรครับ ที่ศูนย์ค่าฟังก์ชัน max สุดแล้วเนาะ สุดท้ายแล้วเนาะค่านี้นะครับ ลองมาพิจารณาตรงนี้อีกรอบนะ ตอนแรกอยู่1 0ค่า cos เป็น1 max ตรงนี้เนาะ ค่า cos คือค่าความกว้างความยาวฐานเนาะ อันนี้ ฐานตอนแรกฐานยาว1ใช่ไหมความสูง0ตอนนี้ฐานสั้นขึ้นหรือยาวขึ้นครับ สั้นลงหรือยาวขึ้นโทษที ฐานของสามเหลี่ยมนี้เนาะ ฐานเนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆ ถูกไหมเดี๋ยวผมทำสีม่วงให้ดูอีกทีเนาะตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ฐานเป็น1พอมันเลื่อนมุมขึ้นมาเรื่อยๆมันเปิดมา ฐานมันก็สั้นลงสั้นลงจนไม่มีฐานเลยเนาะ แล้วฐานมันค่อยมาเพิ่มขึ้นอีกรอบหลังจาก90องศาคือผมดูสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แบบเนี้ย เห็นไหมตอนแรกฐานเต็มหน่วงเลยแล้วค่อยๆลดลงลดลงลดลงแล้วเพิ่มขึ้นแบบนี้ อันนี้นะครับเป็นพฤติกรรมของฟังก์ชันโคไซน์นะอันเนี้ย ฟังก์ชันนี้คือโคไซน์ y เท่ากับโคไซน์ x นะครับเราจะมาดูกันว่า diff ของไซน์เนี่ยที่จริงแล้วได้ cos diff sin ได้ cos นะมันเห็นจากกราฟเลยนะครับ กำลังจะคิดอยู่ว่าเราจะพิสูจน์อันนี้ดีไหมเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันผม เรื่องบทพิสูจน์เราไม่ออกข้อสอบอยู่แล้วแต่อยากให้เรารู้ว่าที่มาเป็นยังไงเนาะเผื่อว่าสนใจนะครับ ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไร นะ อ่ะเดี๋ยวขอคือผมเขียนไว้ให้แล้วดังนั้นเราไม่ต้องจดอะไรเลยแค่ฟังเฉยๆเนาะคราวนี้ผมขอเปลี่ยนตัวแปรนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไซน์เดี๋ยว x กับ y มันจะงงเพราะมันใช้วงกลมธรรมดานะ ผมขอเปลี่ยนตัวแปรเป็นเตต้าตัวแปรที่จะหาอนุพันธ์นะครับเป็นเตต้า แล้วเราก็เลยจะพิจารณาวงกลมหนึ่งหน่วยแบบเมื่อกี้แหละ ดังนั้นเราจะดูการเปลี่ยนแปลงของค่าไซน์ใช่ไหมมันอันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเนาะเราจะดูการเปลี่ยนแปลงของค่าไซน์เมื่อตัวในโดเมนเปลี่ยนไป โดเมนคือมุมเนาะ ดังนั้นค่าไซน์เปลี่ยนอย่างไรเมื่อมุมเปลี่ยน มุมเนี่ยมันวัดตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าผมขยับมุมมาหน่อยนึงจากจุด P มันก็ขยับไปจุด Q สามารถ วัดระยะได้นะครับว่าจาก P ไป Q เนี่ยเป็นเท่าไหร่เนาะพิกัดตามแกน y ของจุด P คือไซน์ตามแกน y ของจุด Q คือไซน์ของเตต้าบวกไปอีกนิดนึง แล้วเราจะมาหาอัตราส่วน อันนี้ เมื่ออัตราการเปลี่ยนเป็นนิดนึงของเมื่อกี้ มันเล็กมากๆนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันมาจะสรุปที่ว่า เฮ้ย ส่วนต่างมันน่ะอันนี้คือค่าส่วนต่างของค่าไซน์เนาะ ค่าส่วนต่างของความสูง มันประมาณได้ประมาณนี้ ซึ่งพอทำแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ว่าสำหรับมุมที่มันมีขนาดเล็กมากๆอ่ะ ด้านอันเนี้ยกับส่วนโค้งเท่ากันเราสามารถลองใช้ อัตราส่วนของโคไซน์ในการทำนายได้ อันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดมากเนาะเพราะอยากให้แค่เรารู้ว่าไซน์เท่ากับโคไซน์นะครับถ้าลงรายละเอียดมัน เยอะไปนิดนึงเนาะ diff ไซน์ได้โคไซน์นะครับ โอเคไหม diff ไซน์ได้โคไซน์เนาะอยากรู้รายละเอียดสามารถอ่านตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นบทพิสูจน์ ทางเลขาคณิตเนาะถ้าบทพิสูจน์แบบพีชคณิตก็ดูในหนังสือเรียนเราได้นะครับ อันนี้ผมจะสอนแบบเลขาเนาะอ่ะคราวนี้ อนุพันธ์ไซน์ได้ไซน์ได้โคไซน์เนาะ อนุพันธ์ของโคไซน์ในทางกลับกันนะครับได้ลบไซน์ diff cos ได้ไซน์ diff เอ้ยทำไม diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้ลบไซน์นะ ดังนั้น diff tan ได้อะไรครับ Diff tan tan คืออะไรนะ ไซน์ส่วน cos นะครับ อ้าวมันเป็นเศษส่วนกันนี่ถูกปะ แสดงว่าอันหนึงคือล่างกับบนเนาะ อันนี้บนอันนี้ล่างถูกไหมครับ สามารถทำยังไงเอ่ย ล่าง diff บนใช่ปะล่าง diff บนนะครับ diff บนก็คือ diff ของไซน์เดี๋ยวผมขอเขียนแบบนี้ก่อนเนาะ ล่าง diff บนลบ บนบนคืออะไรครับ sin x diff ล่างคือ diff cos เนาะ ส่วน ล่างกำลังสองใช่ไหมครับ นี่หมัมถูกไหม ช่วยตรวจด้วยนะวันนี้ทำผิดไปหลายครั้งเลยนะครับเรามี cosine x diff sin x ได้ diff sin ได้ cos เนาะ cos x คูณ cos x นะครับ diff แล้วเหลือ sin x diff cos ได้ ลบ sin นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรรู้นะครับ หารโคไซน์กำลังสอง x นะ แต่ว่าเรากำลังเจอว่าอ้าวข้างบนน่ะมันคือ cos กำลังสอง x บวก sin กำลังสอง x หารด้วย โคไซน์กำลังสอง x อยู่ยากเนาะแต่เราอย่าลืมนะครับเรามีเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของตรีโกณมิติคือเอกลักษณ์นี้ เอกลักษณ์คือ นิพจน์ที่เป็นจริงเนาะ อันนี้สามารถลดรูปเป็นอะไรได้ครับ cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองลองดูนะ cos กำลังสองคือค่า นี้ y กำลังสอง sin กำลังสองคือค่านี้เนาะ มันคือสมการวงกลมถูกไหมครับเอา cos กำลังสองบวก sin กำลังสองได้หนึ่งเสมอนะ ครับทุกอันนะครับเพราะมันเป็นสมการที่นิยามวงกลม หนึ่งส่วนโคไซน์กำลังสอง x หนึ่งส่วนโคไซน์คืออัตราส่วนของ หนึ่งส่วน cos ได้ sec เนาะ อันนี้เป็น sec กำลังสองนะครับ เออส่วนกลับเนาะทบทวนเดี๋ยวทบทวนเดี๋ยวให้เขียนอันนี้ก่อน diff tan ได้ sec กำลังสองนะครับ เดี๋ยวทบทวนอัตราส่วนเมื่อกี้มี sin cos tan และ มันจะมีอัตราส่วนกลับของมันนะ โทษนะครับขออนุญาตนะเดี๋ยวทบทวนอีกอันหนึ่งเนาะ ทบทวนนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมีหนึ่งส่วน sin x นะ อันนี้คือ ฉากหันข้ามเนาะเราเรียกว่า cosecant เนาะ หนึ่งส่วน c หนึ่งส่วนโคไซน์เรียกว่า Secant นะครับ sec เนาะหนึ่งส่วน tan เรียกว่า cotangent นะ อันนี้คือนิยามทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำว่า แล้วไอ้พวกเนี้ย สุดท้ายแล้วได้อะไรนะ อันนี้อ่านว่า cosecant เดี๋ยวบอกก่อน cosecant อันนี้อ่านว่า secant นะครับ อันนี้อ่านว่า cotangent เนาะ เห็นไหมเอ่ย ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเนาะ สูตรจากเมื่อวาน การคูณการหารอะไรอย่างเงี้ย โดยใช้กับอนุพันธ์ตรีโกณ อย่างเช่น เราจะหาอนุพันธ์ของโคซีแคนหายังไงครับ โคซีแคนคืออะไรนะ หนึ่งส่วนไซน์ diff นะครับหนึ่งส่วน sin x อ่ะ diff ยังไงอันนี้ มีบนกับล่างอีกแล้วเนาะใช่ไหม บนคือหนึ่งล่างคือ sin ถูกไหมครับ ได้อะไรเอ่ยคราวนี้ ล่างคือ sin เนาะ diff บนนะครับ diff หนึ่ง ลบใช่ไหมล่าง diff บนลบบน หนึ่ง diff ล่างได้อะไรครับเขียน diff ไปก่อนนะ diff sin x นะครับ หารด้วย ล่างกำลังสองใช่ปะ ด้านแรกเนาะ sin x คูณด้วย diff หนึ่ง diff หนึ่งเหลืออะไรครับ หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไหมฟังก์ชันนี้ไม่มีนะนั้น diff หนึ่งเป็นศูนย์นะครับ หนึ่งแล้วก็คูณด้วย diff ของ sin x diff sin ได้ cos เนาะ นั้นเหลือลบ cosine นะครับ x หารด้วย sin กำลังสอง x ใช่ไหมเอ่ย ซึ่ง อันนี้ เราไงต่อ ลบ cos ส่วน sin กำลังสอง รูปหน่อยเนาะใช่ไหม ผมไม่ได้จัดรูปบอกว่างั้นผมขอเอา cosine x ส่วน sin x มารวมกัน แล้วก็หนึ่งส่วน sin x แบบนี้ใช่ไหม ข้างล่างมี sin สองตัว ก็เอา sin กับ cos เนี่ยมาจัดรูปให้มันอยู่ในพจน์เดียวกันซะ cos ส่วน sin คืออะไรครับ มันคือหนึ่งส่วน sin ส่วน cos ใช่ป่ะ คือหนึ่งส่วน tan เราเรียกว่าลบ cot นะครับ ลบ cotangent x นะ หนึ่งส่วนไซน์คือ cosecant x นะครับ เดี๋ยวให้เราลองทำทฤษฎีบทที่5กับบทที่6ดูครับ เดี๋ยวลองใช้เวลาหน่อย ลองดูครับ เรามาดูเนาะ diff secant นะครับ secant คืออะไรนะ หนึ่งส่วน cos ใช่ปะ ตรงกันไหม หนึ่งส่วน cos เนาะคราวนี้เรา diff เศษส่วนใช่ไหมครับ diff ฟังก์ชันที่เป็นเศษส่วนเนาะ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง แต่คราวนี้ diff บนคือ diff หนึ่งซึ่งเป็นค่าคงตัว มันเลยหายเนาะมันเลยเหลือแค่หนึ่งคูณลบหนึ่งคูณกับ diff ของโคไซน์แต่ diff ของโคไซน์มันได้ลบไซน์เนาะ ออกมาจึงเหลือแค่ sin x ส่วนโคไซน์กำลังสอง ที่ผมพยายามแยกออกมาเนาะคือเอาไซน์ส่วน cos มาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเอา cos ที่เหลือเนี่ยแยกมาไว้ ไซน์ส่วน cos ได้ tan เนาะ หนึ่งส่วน cos ได้ secant อ่ะผมก็เขียนว่า diff sec ได้ sec tan เอาตัว s มาก่อน t แล้วกันเรียงตามตัวอักษรนะครับ คราวนี้ cotangent เนาะ cotangent ก็คือหนึ่งส่วน tangent ซึ่งก็สามารถนับได้ว่าเป็นโคไซน์ส่วนไซน์เนาะ ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมขี้เกียจทำ tangent ยกกำลังสองตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้เป็น ล่างไซน์ diff บน ลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองใช่ไหมครับ diff cos ได้ เนี่ยผมทำผิดปะเนี่ย diff cos ได้ ลบไซน์ใช่ไหม diff cos ได้ลบไซน์นะครับ แล้วก็ diff sin ได้ cos เนาะดังนั้นไม่ใช่ลบ cos ตรงนี้นะ ออกมานะครับ มันจะกลายเป็นลบ sin กำลังสองลบ cos กำลังสองมันจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ซึ่งพอจัดรูปเนี่ย sin กำลังสองบวก cos กำลังสองมันได้หนึ่งเนาะ มันจะเป็นลบหนึ่งส่วน sin กำลังสอง x นะครับ ซึ่งหนึ่งส่วน sin เนี่ยมันคือ cosecant เนาะ cosec แล้วก็มีลบนะครับ เป็นลบ cosecant กำลังสอง อันนี้คือสูตรการหาอนุพันธ์เนาะของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ โอเคไหมเอ่ย น่าจะเป็นหกฟังก์ชันพื้นฐานนะ sin cos tan cosecant secant cotangent diff sin ได้ cos diff cos ได้ sin เนาะ diff tan ได้ secant กำลังสองนะ ทำสองอันนี้สามอันนี้ได้ก็โอเคแล้วที่จริงรู้แค่ diff sin กับ diff cos ก็สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวให้พัก5 นาทีครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกับอีกชุดหนึ่งเนาะ